สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะใครจะเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาเลยนะ TRAIYA 369 ตรงนี้นะ ในการตรวจเช็คดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวนะคะ มาดูกันซิว่าเซอร์ไพรส์ข่าวดีช่วงนี้ของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะ ช่วงนี้จะมีเซอร์ไพรส์ข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวม ดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ ส่วนใครจะเช็คดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มานะ แอดไลน์ ID มาเพื่อเป็นการดูดวงตรวจดวงส่วนตัวนะคะเซอร์ไพรส์ข่าวดีช่วงนี้ของคุณคือเรื่องอะไรนะคะ Random พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อ guideline ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปพลังงานดีๆของช่องเรานะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคน ขอแรงครูบารมีครูนะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณความรู้สึกเซนส์ของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้ง 78 ใบด้วยนะคะขอดูหน่อยว่าเซอร์ไพรส์ข่าวดีช่วงนี้ของคุณคือเรื่องอะไร ขอ 10 ใบแรก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำจิตให้นิ่ง ทำใจให้เป็นสมาธินะคะ ตั้งจิตตั้งใจรับชมรับฟังนะ พลังงานใบที่ 1 ขอเป็น energy เป็นตัวตนเป็นตัวแทนของคุณหน่อย โอ้ The Moon The Moon 1นะเอาพลังงานบวกก่อน คุณเป็นคนมีเซนส์นะ คุณเป็นคนมีเซนส์คุณเป็นคนมีลางสังหรณ์แม่นยำ คุณเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสพิเศษนะอ่ะเอาแถบลบบ้าง แอบคิดมาก แอบกังวล แอบไม่สบายใจนะ แอบมีความรู้สึกว่าโอ้มีเรื่องแบบ ขุ่นมัวมีเรื่องขุ่นมัวในใจมีเรื่องไม่สบายใจนะหรือบางคนก็คิดไปเองกังวลไปเองไม่สบายใจไปเองคิดมากไปเองอะไรอย่างนี้ The Moon เนาะไม่ชัดเจน คลุมเครือนะคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่โล่งไม่โปร่ง The Moon อ่ะแต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะไพ่ The Moon แต่คุณเป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะบอกเลยอ่ะมาดูซิเซอร์ไพรส์ข่าวดีของคุณในช่วงนี้คือเรื่องอะไรกันโอ้แปดดาบ แปดดาบนั่นแหละ กลัววิตกกังวลคิดเยอะคิดมากเนาะใครที่หาทางออกอยู่ มันเป็นอะไรนักหนาชีวิตมันติดอะไรนักหนามันขัดอะไรนักหนามันเป็นอะไรนักหนาอย่างเงี้ยเห็นไหมมันคลุมเครือมันมืดมัวมันไม่โล่งไม่โปร่งไม่ชัดไม่เจนไม่แจ่มไม่แจ้งเนาะบางคนก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยเห็นไหม The Moon ขึ้นคู่กับ8ดาบเนี่ยแบบนี้เลยคุณเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าล่ะตอนนี้นะพลังงานใบต่อไปเป็นไพ่โอ้อารมณ์ นะอารมณ์ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนเนาะหรือหัวร้อน เนาะหัวร้อนง่ายอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายเนาะ นะฟาดฟันต่อสู้มุ่งมั่นไม่ยอม เก่งกาจเก่งกล้าสามารถอย่างเงี้ยเหรอ มุมานะอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้พยายามหาทางออกพยายามหาทางแก้คุณพยายามที่จะสู้คุณพยายามที่จะดิ้นรนคุณพยายามที่จะแบบ เพื่อให้มันหลุดเพื่อให้มันพ้นเพื่อให้มันแบบเจอทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณติดอะไรอยู่อ่ะเนาะโอ้นะตามมาด้วยราชินีเหรียญโนใครมี เนี่ย คือตรงเนี้ยนะต้องบอกเลย เดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นนะเดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะมีทางออกเห็นไหมแปดดาบคือคนที่ไม่มีทางออกแปดดาบคือคนที่ติดขัดแปดดาบคืออะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าตันอะเนาะหรือกังวลเนี่ยเรื่องที่ทำให้กังวลเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกกลัวรู้สึกท้อแท้เนาะพยายามต่อสู้พยายามแบบหาทางออกหาทางแก้มาตลอดนะเรื่องอะไรเรื่องเงินหรอมีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่าราชินีเหรียญมาแล้วนะตามมาด้วยไพ่ The World ว่ะโอ้ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัว นะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันจะมีทางออกเดี๋ยวมันจะมีทางแก้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะความอุดมสมบูรณ์หรือว่าความสมหวังหรือว่าสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยหรือสิ่งที่คุณกำลังหาทางออกหรือปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ตรงตอนเนี้ยนะเดี๋ยวมันจะมีทางออกเดี๋ยวมันจะมีทางแก้เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะต้องบอกเช่นนั้นเพราะเป็นราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ The World นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องบ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะ นะมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเศร้าไม่ต้องไปเครียดมากนะไม่ต้องไปอารมณ์เสียมากนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ราชินีเหรียญกับไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ที่มาการันตีเลยว่า สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้น ความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้น ทางออกทางแก้กำลังจะมีนะ อะไรที่มันติดมันขัดอะไรที่มันแบบสะดุดเนี่ยมันกำลังจะดีขึ้นนะ เอามาดูเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์ข่าวดีของคุณในช่วงนี้นี่ไพ่ The Lover ไพ่ The Lover นะความรักต้องบอกเลย The Lover เนี่ยพูดเรื่องอื่นไม่ได้ The Lover ก็คือความรักอยู่แล้วอะนะความรัก คือหนึ่งคุณอาจจะเจอคู่ เจอกัลยาณมิตร เจอเพื่อน เจอทีมหรือว่าเจอคนที่ดีเข้ามาในช่วงนี้นะ ความรักคุณจะถูกรัก นะคุณจะถูกรัก คุณจะมีถ้าเป็นความรักก็คือคุณจะมีตัวเลือกให้เข้ามาเลือกและในเรื่องความรักอะนะ หรือว่าเขาอาจจะเลือกคุณเขาอาจจะมองเห็นเขาเรียกว่าถูกตาต้องใจคุณนะ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะ ช่วงนี้มีเสน่ห์อาจจะมีความรักให้มากระชุ่มกระชวยในหัวอกหัวใจบ้างไพ่ The Lover นะ ส่วนสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ช่วงเนี้ย คู่ก็คือเข้าอกเข้าใจกันดี ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีนะ มีความสุขดีกับคู่นะ เอาไพ่ The Lover มานะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ข่าวดีช่วงนี้ของคุณตามมาด้วยโอ้โห สามไม้เท้าอะ คือถ้าความรักความสัมพันธ์ใครอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ที่ยังไม่ชัดเจนไม่สามารถให้สถานะต่อกัน หรือว่ายังแบบไม่แน่ไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย คุณทำให้คุณรู้สึกกังวลว่ามันจะเป็นยังไง มันจะไปกันรอดไหมมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ The Moon The Lover เนาะอ่ะสามไม้เท้า คือ กำลังจะได้รับความชัดเจนกำลังจะได้แบบ เหมือนกับว่าได้รับข่าวดีได้รับสิ่งดีได้รับได้รู้ได้เห็นได้แบบชัดเจนขึ้นดีขึ้นนะอนาคตสามไม้เท้าคือการขยับขยายสามไม้เท้าคือแผนนะแผนที่วางไว้หรือมีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสพัฒนามีโอกาสสำเร็จ มีโอกาสสมหวัง มีโอกาสได้ในสิ่งที่ปรารถนานี่คืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สามไม้เท้าแล้วก็ตามมาด้วยหกไม้แน่นอน หกไม้คือความสำเร็จหกไม้คือ victory หกไม้คือชัยชนะหกไม้คือเส้นชัย หกไม้คือเป้าหมายหกไม้คือบรรลุนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่หกไม้ขึ้นมานะเป็น Six of Wands ไพ่แห่งความสำเร็จนะไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งเส้นชัยนะโบกธงเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสำเร็จจะเกิดขึ้นชัยชนะจะเกิดขึ้นนะ หน้าที่การงานจะมีคนช่วย จะมีกลุ่มคน จะมีบุคคล จะมีกัลยาณมิตร หรืออาจจะเป็นแฟนคุณ หรืออาจจะเป็นแบบเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ช่างนะ The Lover คุณจะถูกรัก คุณจะถูกปกป้อง คุณจะถูกช่วย คุณจะถูกโอบอุ้ม คุณจะถูกผลักดันนะสามไม้เห็นไหม แล้วก็มา6ไม้คุณจะสำเร็จคุณจะสมหวังคุณจะสมปรารถนาคุณจะคว้ามันมาได้ถ้าเป็นเรื่องการงานนะถ้าเป็นความรักก็คือแน่นอนคุณจะชนะใจเขาเขาจะชนะใจคุณนะมีโอกาสพัฒนาอนาคตไปสู่เส้นทางที่ดีและราบรื่นนะโอ้ตามมาด้วย Two of Swords บางคนนะต้องบอกว่าบางคนนะเพราะเป็นดวงโดยรวมนะบางคนกำลังมีเรื่องให้คิดมีเรื่องที่ลังเลมีเรื่องที่ไม่แน่ใจมีเรื่องที่รู้สึกว่าจะเอายังไงดีใช่ไหมคุณเป็นเช่นนั้นอยู่ใช่ไหมนะตามมาด้วย8เหรียญโอ้ไพ่คุณดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่การันตีบอกว่ายังไง จงมั่นใจในตัวเองอย่ารู้สึกลังเลอย่ารู้สึกไม่แน่ใจอย่ารู้สึกกังวลอย่ารู้สึกเอายังไงดีนะจงตัดสินใจให้ได้มั่นใจในตัวเองดึงศักยภาพออกมาใช้นะไพ่8เหรียญคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนมีพรสวรรค์ไพ่8เหรียญคุณเป็นคนขยันไพ่8เหรียญคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการกระทำสิ่งนั้นนะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายไปถึงเส้นทางแห่งความสำเร็จแต่บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกลังเลหรือบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจนะแต่เพียงแค่ คุณดึงความมั่นใจคุณดึงพรสวรรค์คุณออกมาใช้คุณดึงความสามารถที่คุณมีออกมาใช้นะตรงนี้จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณนะคือ8เหรียญเนี้ยคือคนที่ตั้งใจทำคนที่ขยันคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่หาเงินเป็นเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งเป็นคนที่ไม่ได้นอนรอโชคชะตาวาสนาแต่เป็นคนที่ทำอ่ะนะเพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ขอให้คุณมั่นใจนะแล้วคุณจะทำมันได้แล้วคุณจะทำมันได้เนี่ยบางคนเนี่ยลังเลเนี่ยสองดาบเนี่ยมีความลังเลมีความไม่แน่ใจมีความโอ้เขาเรียกว่าเอายังไงโอแอนะโอเอโอเอเอายังไงดีจะซ้ายจะขวาจะเอาไหมจะดีไหมอะไรจะถูกไหมจะอะไรอย่างเนี้ยเนาะมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นมีความลังเลเกิดขึ้นอ่ะ เซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในช่วงนี้เซอร์ไพรส์ข่าวดี7เหรียญนะจ๊ะรอดูผลลัพธ์ได้เลยกับสิ่งที่คุณลงมือทำนะแล้วคุณจะชื่นใจกับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยบอกมาเช่นนี้เลยนะสิ่งที่คุณตั้งใจทำสิ่งที่คุณลงมือทำสิ่งที่คุณลงแรงทำสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้ผลลัพธ์ที่กำลังจะดีผลลัพธ์ที่กำลังจะได้การลงทุนมีความเสี่ยงไหมแม่ช่วงนี้นะช่วงนี้เซอร์ไพรส์เนี่ยไพ่เตือนมานะ7เหรียญเนี่ย7เหรียญสำรับเนี่ยการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเพราะไพ่7เหรียญสำรับนี้เนี่ยเห็นไหมเขาหว่านผลิตผลลงและ7เหรียญตรงเนี้ยนะลงในแปลงพื้นแปลงดินและนะคือการลงทุนของคุณนั่นเองแต่มันจะมีนกกาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศัตรูหมู่มารหรือว่า ความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายก็มีเข้ามาบ้างนะแต่มือข้างหนึ่งเนี่ยมือข้างเนี้ยเขาแอบโปรยอาหารให้นกกาเพื่อที่จะมาไม่ให้มารบกวนสิ่งที่เขาลงทุนเอาไว้เพราะฉะนั้นคืออะไรเพราะฉะนั้นคือต้องระวังต้องวางแผนต้องให้รอบคอบต้องพินิจพิจารณาต้องดูให้ดีนะเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียหรือไม่ให้เกิดผลกระทบที่จะเข้ามานี่คือสิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคือสิ่งนี้ที่ไพ่เตือนมาบอกมานะคะสำหรับ Seven of Pentacles สำหรับนี้นะมีความรู้สึกเช่นนั้นนะ อ่ะทีนี้มาดูหน่อยซิว่าเซอร์ไพรส์ข่าวดีอะไรที่คุณจะได้อีกนะคะโอ้ไพ่10ดาบเลยเหรอไพ่10ดาบเลยเหรอ10ดาบเนี่ยระวังไพ่เตือนนะไพ่เตือนนะแม่ไพ่เตือนนะมันจะต้องมีไพ่เตือนอยู่แล้วแหละเนาะระวังระวังคนคิดไม่ซื่อคนคิดไม่ดีระวังคนหักหลังระวังคน ทรยศระวังคนแบบ เขาเรียกว่า คือนี่ไงมันเตือนมาตั้งแต่7เหรียญสำหรับนี้แล้วเนี่ยเราต้องรู้จักรอบคอบพินิจพิจารณาแล้วก็ดูดีๆนะเพื่อจะได้ไม่ต้องวัวหายล้อมคอกอะไรประมาณนี้นะนะ10ดาบใบนี้แล้วก็ดูอีกอย่างหนึ่งนะมีความรู้สึกว่าระวังเรื่องสุขภาพด้วยเด้อช่วงเนี้ยนะดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะ10ดาบอ่ะมาดูอีกนิดหนึ่งซิว่าเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในช่วงนี้เซอร์ไพรส์อะไรโอ้โหไพ่ The Star เลยการฟื้นฟูใครป่วย นะ The Star คือการฟื้นฟูการปรับปรุงแก้ไขการเพิ่มพูนการพักฟื้นคือการเพิ่มขึ้นการฟื้นฟูนะเพราะฉะนั้นในสิ่งตรงนี้เนี่ยไพ่7เหรียญไพ่10ดาบกับไพ่ The Star เพราะฉะนั้นคือฟื้นฟูนะใครที่ป่วยสุขภาพไม่ดีฟื้นฟูมันจะฟื้นฟูขึ้นนะหรือการฟื้นฟูการดูแลตัวเองนั่นเองนะแล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่7เหรียญตรงนี้ก็คือนั่นแหละรอบคอบวินิจวิเคราะห์พิจารณานะในสิ่งที่ เราจะเสี่ยงไหมเราสมควรไหมช่วงนี้เรานู่นนี่นั่นไหมหรือการทำไปตรงนี้มันจะกำไรหรือขาดทุนมันจะอะไรอย่างนี้นะหรือให้เราแวดระวังในสภาวะแวดล้อมหรือว่าศึกษาวิเคราะห์หาความรู้กับสิ่งนั้นนิดหนึ่งสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนลงมือทำอะไรอย่างนี้นะคะให้รอบคอบขึ้นนิดหนึ่งนะไพ่ The Star ชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จการฟื้นฟูนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะพลาดก่อนหน้านี้คุณอาจจะลงทุนไปแล้วแบบขาดทุนไม่ค่อยมีกำไรหรือว่าเสมอตัวหรืออาจจะมีอะไรมารบกวนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะก่อนหน้านี้นะแต่นี้ไพ่ The Star มาคือความสุขความสำเร็จความสมหวังมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนี่คือเซอร์ไพรส์ของคุณนะมันกำลังจะดีขึ้นแล้วมันกำลังจะมีกำรุ่งกำไรแล้วมันกำลังจะมีผลออกมาที่ดีและผลลัพธ์ที่ชื่นใจกำลังจะเกิดขึ้นบ้างและต่อจากนี้นะคะนะไพ่ The Star นะมองเห็นในเรื่องของเหมือนกับว่า บางคนจะมีชื่อเสียงนะ มีความโด่งดัง The Star คือดาว The Star คือการฟื้นฟู The Star คือความสุขความสมหวังด้วยนะ มีโอกาสนะที่จะฟื้นฟู มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง มีโอกาสที่จะกลับมาดัง มีโอกาสที่จะกลับมาสมหวัง มีโอกาสที่จะได้มีเรื่องชื่นใจ เกิดขึ้นด้วยนะคะในช่วงนี้นะนะใครไปขอพรอะไรไว้นี่คุณมีโอกาสได้รับพรนั้นด้วยนะไพ่ The Star ใบนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือคุ้มครองด้วยนะคะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกเซอร์ไพรส์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกโอ้โหมาด้วยไพ่6เหรียญเลยเหรอ เงินจ้ะเงินจ้ะแม่ไพ่6เหรียญคือไพ่แห่งการเงินไพ่6เหรียญคือไพ่แห่งการรับและการให้ไพ่6เหรียญคือไพ่แห่งการแบ่งปันไพ่6เหรียญคือไพ่ของ เขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นเรื่องดีทางเรื่องโชคลาภการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ Six of Pentacles ไพ่6เหรียญขึ้นมาตรงนี้ต้องบ่งบอกเลยนะคือเรื่องการเงินที่กำลังจะดีการเงินที่กำลังจะแบบได้รับเงินนะได้รับเงิน ได้มีสิ่งดีเกิดขึ้นได้มีพร ความสมหวังเรื่องการเงินเกิดขึ้นเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ช่วงนี้ของคุณคือเรื่องเงินมีคนช่วยมีคน support มีลูกค้าดีหรือว่ามีเส้นทางทางการเงินที่ดีหรืออาจจะมีโชคลาภทางการเงินที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะมีคนเมตตามีคนรักมีคนเอ็นดูนะในช่วงนี้นะไพ่6เหรียญไพ่แห่งการเงินนะไพ่ดีนะ นะแล้วมาดูหน่อยเซอร์ไพรส์ช่วงเนี้ยคือเรื่องอะไรอีกโอ้3ถ้วยดีมาก3ถ้วยดีมากท้ายสำรับเป็น10ไม้โอ้โหเนี่ย คือ คุณมีปัญหาอะไรล่ะคุณมีภาระอะไรล่ะคุณมีอะไรที่มันเหนื่อยล่ะคุณมีอะไรที่แบกเอาไว้ล่ะคุณเป็น the แบกเหรอคุณมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบล่ะคุณมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ในใจล่ะคุณมีอะไรที่ต้องแบบภาระอะไรนักหนาเนี่ยนะ10ไม้เนี่ยวางบ้างอะไรที่แบกไม่ไหวก็วางนะไม้มี10ไม้เนี่ยคุณจะแบกคนเดียว10ไม้เนี่ยไม่ได้อันนี้ คือบางทีเนี่ยนะเข้าใจว่ามันคือนาทีเข้าใจว่ามันเป็นภาระเข้าใจว่ามันจะต้องทำต้องแบกต้องรับต้องรู้อะไรอย่างเนี้ยนะแต่อันไหนวางได้ก็วางนะอันไหนรู้สึกไม่ไหวแล้วนะมี10ไม้ไม้นี้ไม่ไหวเรื่องนี้ฉันไม่ไหวฉันวางเลยฉันไม่เอานะเอาออกบ้างเอาออกบ้างไม่ต้องแบกไว้ทั้งหมดเอาออกบ้างนะเรื่องนี้รู้สึกโอ้ไม่เอาแล้วฉันไม่ชอบวางนะคะคุณแบกไว้หมดเลย10ไม้10เรื่อง10เหตุการณ์10ความรู้สึกนะอย่าไปแบกหมดเหนื่อยหนักปวดหลัง แบกไว้ทำไมนักหนาวางสิอะไรไม่ไหวอะไรไม่ได้อะไรไม่ชอบอะไรไม่ถูกใจอะไรไม่อะไรวางทิ้ง นะเออเนาะทิ้งได้ทิ้ง วางได้วาง อย่าไปแบกทั้งหมด ช่างมันนะ ช่างมันบ้างนะ10ไม้เนี่ยคุณเป็นแบบนั้น คุณเป็นแบบนั้นยอมรับความจริงมา คุณเป็นแบบนั้น คุณแบกไว้ทั้งหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหาทุกความรู้สึก ทุกภาระทุกหน้าที่ คุณแบกเอาไว้หมด คุณไม่วาง วางเลยนะเราไม่จำเป็นต้องวางหมด10ไม้นะ วางแบบอันนี้เลือกเอา เรื่องนี้โอ้ช่างมัน เรื่องนี้ไม่ไหวแล้ว เรื่องนี้แบบโอ้บริหารจัดการไม่ได้แล้ว เรื่องนี้คือควบคุมไม่ได้แล้ว control ไม่ได้แล้วเรื่องนี้วางทิ้งเลยไม้นี้ เออนะ10ไม้เลือกวางไปสักไม้2ไม้3ไม้จะเป็นไรไปนะแบกแค่4-5ไม้ก็พอไม่ต้องไปแบกหมดทั้ง10หรอก ประมาณนี้นะเรื่องดีจะเกิดขึ้น3ถ้วย ทีม กลุ่ม เนี่ยช่วงนี้จะมีข่าวดีจะมีเรื่องดีมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะ มีโอกาสปิดจ็อบได้หรือนะ หรือถ้ามองอีกรูปหนึ่ง10ไม้ใบนี้มีเซนส์มาว่า คุณอาจจะปิดดีลใหญ่ได้ ปิดจ็อบใหญ่ปิดดีลใหญ่ของงานได้ โอ้10ไม้คุณทำคุณเหนื่อย คุณแบกคุณโอ้บริหารมามากคุณแบบโอ้ทุ่มเทมันกับมันมามากพอแล้วเนี่ยคุณอาจจะปิดดีลใหญ่ดีลงานใหญ่นี้ได้โปรเจกต์ใหญ่นี้ได้ ปิดจ็อบใหญ่นี้ได้ แล้วก็คือนี่ไงเป็น3ถ้วย ได้เฉลิมฉลองได้ปิดจ็อบปิดดีลสักทีได้แบบโอ้หรือบางคนกำลังจะได้งานใหญ่งานโตกำลังจะมีงานชิ้นใหญ่ชิ้นโตที่ป้อนเข้ามานะที่ป้อนเข้ามาแล้วคุณจะรับรัวๆเลยรับออเดอร์รับงานใหญ่งานโตรัวๆเลยนะแบบนี้เอาไหมล่ะงานเยอะงานใหญ่งานรัวเหนื่อยแต่คุ้มเหนื่อยแต่ได้เงินเหนื่อยแต่แบบปังอ่ะเออเอาไหมล่ะเนี่ยคุณขยันอยู่แล้วว่าคุณเอาอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่า8เหรียญเนี่ยคุณตั้งใจอยู่แล้วคุณทำมันได้อยู่แล้วว่าคุณเก่งกาจอยู่แล้วอะเนาะอ๋อเนี่ยคุณจะทำมันได้นะเห็นไหม3ถ้วยเนี่ยเฉลิมฉลองปิดดีลงานใหญ่ได้ได้มีปาร์ตี้สังสรรค์เนาะแล้วก็ทีมดีมากเลยนะ3ถ้วยนะหรือช่วงนี้ให้เข้าสังคมหน่อยเออนะช่วงนี้อย่าไปเหงาอย่าไปเศร้าให้เข้าสังคมหน่อยคือการปรับ energy ปรับธาตุปรับพลังงานในตัวบ้างนะแชร์เหตุการณ์แชร์ความสุขกันบ้างแชร์เรื่องแชร์ราวให้กับเพื่อนฝูงกันบ้างนะอย่าไปแบกอย่าไปรับเอาไว้นะแชร์กันบ้างมันจะได้เบาอกเบาใจสบายใจบ้าง3ถ้วยอ่ะสิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนนะข่าวดีเรื่องการเงินจะมานะด้วยความโชคดีและทีมคุณดีแล้วแบบกลุ่มดีนะคนรอบตัวดีมากเลยแม่ช่วงนี้นะคะอ่ะประมาณนี้นะนี่คือเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะขอให้ดวงการงานเปิดขอให้ดวงการเงินเปิดขอให้ดวงความรักเปิดขอให้ดวงโชคลาภเปิดขอให้สุขภาพดีขอให้มีเงินใช้นะคะโอเคค่ะโชคดีนะสวัสดีค่ะ